คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อาทิ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ และโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร และอาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
ประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะ บุคคลนำแจกันที่หน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพและโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และอาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
ช่วงนี้ขอเชิญชมแหล่งเรียนรู้ความเป็นมาของเมืองนค